สวัสดีครับผมคนอีสานมาคนเมืองครับ
ไหวอียะยังคือ
กินกับ มื้อนี้มี เมนู
ก๋วยจั๊บอุบล
ก๋วยจั๊บอุบลครับ
ยังให้หมูแดงครับว่าเปิดเขากิน
มีหอดยางครับ
เอาทำไมไม่หยับหยับจักหน้อยสิ
ปาดยางให้หน่อย ยาง
หยับเข้ามาสิ
ยับในบ่อเสริม
ยางน้อยไหม
สะเลยบ่
จุครับมื้อนี้จุ
สะเลย
จุกินกับเขาเลย
ก้อยไปก้อยมันเลย
จุ
เมียดที่ไหน
แจ่วขม
มีอยู่มีอยู่
กินยังนี่ขาดนี่ยังอยู่กับแก้ว
เออ
น้ำปลา
เอาไว้รวด
อยู่บ่
เนื้อครับมื้อนี้
หยอกไปนอนหน้าไม่จง
หยอกผักตุ่ม
ใต้หินตะไคร้ก็ไม่เกี้ยนจะขึ้นอยู่
ตายอีกบ่
มันก็ตาย
แต่ไข่อยู่ที่
ฮะกระต่ายบ่
ตายลงกินเขาไม่จงท่าน
อยู่คนอยู่โอ้ยกระต่ายมันอยู่ชลบุรี
ตายภาษาเด้อเนาะ
ส่วนไปจะขึ้นเมากินจะขึ้น
ไม่เกี้ยนอยู่เลยแบบ
นอนเตียงไม่จงแบบหมู่ก็มี
ตกกลางหางกระดิ่ง
ไป
ไรนอนรอเสียงเบิ่งอยู่อ่ะ
ยอดผักตุ่มครับเขาหยัง
พี่นอนเครื่องอยู่มองพวกหินพี่เขาไปอย่างให้ป้ายังอยู่
โอ้นอนก่อนจ้างลงกรอบตัว
นี่เดเดเปเล่ครับผมบ่าวหอย
มันก็
บ่าวมาด บ่
นอนในป่าไว้
แอบ
ยากลูกครับ
มันมีแต่สาวปิวเลยที่
อืม
ปัญญาอ่อนจังเลย เรียนปัญญาอ่อนหมดต้องกัน
ศูนย์รวมผู้พิการได้เด็กปัญญา
เดี๋ยวบัตรไทยปัญญาอ่อนจังเลยยี่ห้อเลย
เละ
เละ
มีมุดด้วยมุดเอาในเอี่ยว
มันเฮาอย่างนี้
เหรียญนี่คือ
เฮาปากกันหมด
เอา
อ๋อนี่เดี๋ยวมันขึ้นตัวนั้นมันเลยเฮา
สงการมาเฮาเสียเด้อ
เราเป็น
เนี่ยแฟนคลับมันเยอะ
มันบอกว่าเป็น
เราเป็น
ไม่เฮาเนาะ
ติดลูกโดดพร้อมครับ
อุ้ยบ่มีพอโดดป่ะมีแต่ลูกโดดป่ะ
เปลี่ยนเวอร์ชัน
ตอนเนี้ย
ไอ้บอกว่า
เอาอยู่ป่ะ แตงโมไม่ใช่แตงไทย แตงไทยมันจะละลายอ่ำหายคือเสีย
ขมดีขนาดครับแก้ว
กินแบบจนๆด้วยตัวนี้
ก้อยไผก้อยมันเลยมันแบบมักไผมักมัน
ไข่มักมันเลย
ซึ่งมาแต่ใส่เพียนเนี่ย ที่ส่งไปเนี่ยดาว
พิษณุโลกเหนืองัว
จากพิษณุโลก
ไกลที่สุดพิษณุโลก
นี่ของฝากเชียงใหม่ ใส่เมียงบ่ เปลี่ยนเวอร์ชันกัน
โอ้เก็บหอดเชียงรายมันบ่
ไปเปลี่ยนเบอร์มากนะไปเฮ็ดทุกสุกมากกันนะสิ่งที่ผ่านไฟแล้ว
โอ้ย
แต่นี่สิ่งที่ไม่ผ่านไฟด้วยนี่ อย่างจึงคือ
ยังไม่ได้กินยาถ่ายกับเทีย โอ้ยตุ้ย
นะครับ คำเหมาๆเลยนะเพื่อนอ้าม โอ้
จะข่าไปกินอยู่กวางใหม่เด้อ
เดี๋ยวยังไปกินอยู่เทียงหน้าประเทศนี่
บ่
ไปผัดผักบุ้งกินอยู่เถียงตูมเนาะ แม่น
ออกไปหน้าบ่นี่
บ่ มื้อใหม่เพิ่นว่า บ้าง
เคยฝนไทยบ่
เก็บผักบุ้ง
เคยฝนไทย
คือเจ้านั่งเจ้าดำน้ำไปแล้วบ่หรือบ่
ก็ไฟแดงไป
หัว เสือคืนไหม
อย่าฟ้าวหลาย กินใจเย็น
ๆ เอ้า ทำไมไม่ท่ากินสุกก่อน
ให้เพิ่นกินแล้ว
ก็ลองเหมือนเดิม
ขี้กระตึกจะได้เยอะ
กูต้องดีเตรียมประหยัดหายไปเบิดเลย
ทุกหลายเป็นเป้า เจ้าหลายมันคันเพราะว่า
นกกูกินไม่อยู่ใช่ป่ะ
โอ้ย แต่ทุกวันเราไปกินตัว
เด็กนี่ยัง
เขาจะมาหอเพียง
แม่น
เรียบร้อย
ไรแม่มันกินมันสิกินไก่
ผมมาแม่ ผมมาแม่นง เตรียม ตีมัน
โอ้ย เบิดไปยัง
ตีมันแม่
สวบตบๆ อยู่
เบิดแล้ว
เบิดอีหยังคาบคำเฮาเขียน
ร่างลองขาลองขาลองกินมาเนี่ย
เลี้ยงหมาบ่
มันยังได้ค่ะ
เฮ้ย ของมึงกัดของเบิดถึง 8 ล้านดอกห้า บอกอีหยังพูดนะบ่ เฮ้ย บอกกูคิดตัวนี้
เบิด
เบิดได้บาทแล้ว ให้ว่าเขาว่าไปขาถิ่มมามึง กัดขากูแม่กูปืนยิงเลย
โอ้ย อันนั้นลงก็จะแล่นไล่
ยังมาบ่พูดมาสั่น เขาบ่มองเบิดมาสั่น ยังเงิน 400,000 ล่ะ
ของกูมันตัวใหญ่เด้อ มันยังกัด อันนี้มันยังตัวน้อยอยู่
แม่นตัวอีพอ
คันชุดใหญ่นี่มันสิสวบโมบเลย
ไอ้ไปซื้ออันนั้น ไอ้ไปซื้ออันกระติกน้ำมันพ่วน มึงอยู่หม่องไทยเด้อ ตู้อยู่เฮียนว่า จะเสียเงินให้เขาอั่น
เป็นไง เสียไร อยากกินน้ำ
เรื่องกัดไก่โดนแล้วมันเห็นกัดไก่หน่อยอยู่
ไม่ มึงเล่นนำเอานี่
มันกล้าไป
เอานี่
โคตรมีใหญ่ด้วยนะ ทำความสะอาดก่อนรับประทาน
คิดที่ใช้เลยบัดนี้กินได้เลยใช่ไหมเรา
ไอ้ที่พี่คนบอกอยู่ว่า เอาไก่น้อยเผาฮ้อนๆ แล้วเอามันขาบนะ ให้มันหลาบ
กินดิ
บ่เฮ้ย บ่ได้หรอก เคี้ยวนี่ นอกจากตอนมันขาบบางทีไม่ตีเสียงดังเลย เดี๋ยวเติบเลย อย่าตีมันตายเลย ตีพ่อประมาณ มันดีบ่กัดเลย
ใส่แล้ว
เสียงบ่
อุ้ยคุ้มอ่ะ
คุ้ม เอิ้นคุ้มมากิน
อ่ะ
เดี๋ยวล้วนอยู่
เดี๋ยวไปทัน
ไปเฮ็ดสุกก็มี
มันกัดด้วยน่ะ
เอาไม้ตีดังมันนั่น ตีเปิ๊กบาดเดียวมันสิย่านเลยว่าที่นี่ เออ หาละ หาละ
เอาทีมมือ
ไม่ร้อนหวานย่าน
นี่นะจ๊ะ
บ่ให้ตีเลือดดังมันสิออก
โอ้โห เดี๋ยวจะเลือดดังออก
เอาก็อย่าตีแฮง ตีมองมัน
เดี๋ยวเลยถ้าตีมาจน
มันสิบ่ได้กินนะเลือดดังมันสิออก
จนอยากกิน
มันสิย่านไป
ไอ้ถ้าตีมา
อีนี้แค่นเพียงมันนี่
เดี๋ยวติดคุกความทารุณสัตว์
บ่
คือคุกเหรอมึง
แต่ว่าขากินบ่เป็นหยังเด้ หุ่นสองกระโดงตากให้หุ่น เมียมา
ใช่หรอ
ถึงท่านเรา
เอามา เขายังไม่แต่ว่าเอิ้นกูรู้สึกว่าอยู่บ่มา
ให้ แซ่บๆ บ่าวภูมิเลยมากครับ
โอ้มันข้าวตอนไหนวะ
ข้าวตอนใหญ่เดี๋ยว
ไม่หรอกมา
ครับสุกมาแล้วสุกมาแล้วล้วนสูตรบ่าวเปเล่คือเก่าแล้วครับ
เทลงหมด
สูตรได้คือกันเบิด ไอหมอคือกันเบิด
ที่หาที่หาปลากระต่ายกับมีเด้อ
เอาสวบมาที่นี่
โตบคาบที่คาบอยู่ในป่า
ทีมงานฟาดสวบ
ทีมเนี่ยทีมก็เทพทาเล็กกันนะ หายจ่อย อันขึ้นมาเรียบร้อย
เอาทั้งเอาลงก๋วยเตี๋ยวเก่าอยู่บน
คือเก่า
เหมือนเดิมเลยเนาะ
เฮ้ย
เมืองเหมือนเดิมเพิ่มเติมแต่ยาเสพติด
โอ้
บอนเขายังบอก
บ่ค่อยสุกปานใดครับเผ็ดพอดีพอดีนะครับ
จักรยานเสียหม
เหนียวบาน
ไม่ทันกินที่
จักรยานที่หิว แต่ตอนนี้เสียไม่หิว แต่ก็หิวอ่ะ
เดี๋ยวอะไรอายุนี่เปลี่ยน
แม่คุณ
ครบสูตรวงจรครับ
ถูกกำลังดีอ่ะนี่เชฟมันว่า
กะหันไปเกี่ยวนี่ไหมเนาะ
เชฟเอียนนะเป็นบาวากรรมการเพิ่น
เช็คยอดได้ที่สพอสามชัย
ไอ้หนูซี่มันไม่ได้ครับหนูเก่งใจ
ซิมเถิด อย่าไปต้องเกรงใจยังดอกเล่นกลุ่มนี่
ให้เจ้าเก่งใจด้วย
ดมมือดิ
ก็นั่นละกินรส
ที่เอาลงได้กับว่าได้พี่อันมันมือมันจังกา
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เอาหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้นี่หนูแบบที่เนี่ย
จังว่าบ่ต้องเกรงใจจังว่าบ่ต้องกันดี
ยังว่าได้กินแล้วก็มูให้ยังกันเพราะว่ามูเขาก็กินนะ นิสัยบ่ดีปานใด
บายเอาเลย
ว่าหลาย
คำเข่าตรงลงบายเอาเลย
อาจีฟ้าให้หลายกินใจเย็น
ใจเย็นเด้คนบ่ได้เมาเนาะคนเมาก็กินตัวมันเยอะ
ในกลุ่มนี่บ่ต้องเกรงใจเพียดกินเลย กินทันกันทันเนาะ
มาไปบางมันไปเลย
กินแต่บะขวัญกะยา
อันนี้ก็แบบไอ้ตอนเฮียไปหรอโอ้ย แค่จัดเลย
ได้การได้ว่าหยาบ
อิ่มเริ่มจะอิ่มกัน
บ่หยาบเด้อ
เออมันหยาบเริ่มอิ่ม
บ่
อิ่มเลย
หัวน่ะอิ่มนี่พอดี
แสดงว่ากิน
พอดี
ท่าน
เออพอดีหัวนั่นอิ่ม
กินข้าวเลยมันเอิ้นกูมา
น้ำพ่อมันหยาบครับ
ก็พ่อหยาบหรอกนะ
โอ้นี่บ่ นกเข้านกเขานกเข้าครับผม
นกเข้าไงนกเขาตัว
มันนกงูเขาไหมนกงู
นกฮูกอ๋อนกฮูกและตาโตน่ะ
หงในคนละตัวเด้อน่ะกับอันแน่น
เราจะไปเลี้ยงบ่
ตัวนี้ล่ะเขาไปได้เอาได้มาติดไป
แม่นตัวมันตัวสีแดงอยู่
เอาไปเลี้ยงต่อครับผม หาหนูหา
จิ้งจกความเข้าตัว
ตุ้ม ตุ้ม
ใช่ละ
โอ้แดง
โอ้อิหยังกัน
นกด้วย
นกตูม
นกตูม
โปเกมอนโปเกมอน
อะไร ภาษา
เลย
เดี๋ยวเอาเขากันสั่นจะเฝ้าหัวเด้อ
มันสิมีหอนที่บ่ครับ อันสัมผัสกันนะครับ
เขาเอิ้นว่านกภาษาไทยเขาเอิ้นหยังน้อนก
นกตะคุ้ม คุ้ม
บ่ได้คิดเฮา
ตะคุ้มเดี๋ยวพัฒนา
แม่นกคุ้มบ่เนาะนกตะคุ้มนะ
ไว้มันสิมีหอน
นาอาสอง
อันนั้นมันจะมีหอนคือไก่เหรอ
เออไก่หอนบ้าบอกว่าตัวมีหอน
มุกครับเล่นมุกกันแล้วเมื่อกี้ดิ
มันสิหอนว่าไง
ไก่หอนอยู่เด้อ
ไก่ตัวนี้หอนเก่
ตัวทิพปูนเด้
อ๋อ
โอ้ยมันหอน
นกตู
ว่าคนตัวนั้น
มันเดือด
มันจะมีชื่ออีกเป็นชื่อภาษาไทยดอก
นี่แหละเพียกินไก่เกินไก่กินเพีย
เด็กหญิงอันนั้นละชื่ออันเขาโรงเรียน
แต่ว่าถ้าแตกก็คักเลยที่เฮ็ดหลักปัญญาอ่อนโลด
จังมาบ่าเรียกเดี๋ยวที่นี่
ยังว่าสิแตกเอาทีบักความมันก็นั่งหานอนจุบจับจุบจับอยู่
ปีปัญหาอันนี้ก็หยุมซะเหลือเกิน จับปากเขาเลยกับขา
ว่าเอาตั้งขึ้นกันน่ะเห็นหมุนหัวเลยนะ
ล้างแบบเต้ามันเลี้ยงบ่ได้ดอกเฮ้ยอันพวกนี้มันกินกันขี้กาขี้ยาม
หน้าก็หนูเนี่ย
เพราะว่ายังก่อให้
หาหนูซิ่งน้ำ
โอ้เนี่ย
น้ำเฮียนเด้หนูซิ่งมา
เห็นว่า
ว่า
คือว่าบางอย่างเขาทน
ภาษาเหนือไม่ให้ยังตัดออก
นกฮูก
บ่ภาษาเหนืออันขี้เกียมกับแก้มนะเฮ้ย ต๊กโต
ตุ๊กแกกับจิ้งจก
เออตุ๊กตกเรียกก็ตุ๊กแกคนแกตุ๊กตกเอียกเนี่ยนะโอเคเขาลองนะโอ้ครับแซ่บหลายครับเขาจะเบิดติ๊บ
บางอย่างเก่าที่เก่าคนอีพ่อ
แซ่บไม่มีทีบอีหลีมื้อนี้
กระจก
นี่เอาไปใส่ต้มมาม่าด้วยเนี่ยทำน้ำตกเลย
โอ้ตั้งกิน
ข้าวลืมเลยเนาะ
นะ
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเนี่ย
เลือดหมูเลือดงัวเนาะไม่เลือดหมู
เกี่ยมหู
เลือดหมูอีเนี่ย
มันดัง
เลือดหมูกับเลือดงัว
เอาอีกแล้วเพื่อน
เลือดงัว
เตเลียดกัน
บัวกับอัน
สามสี่
อะไร
เด้เด้
เฮ้ยได้ครับ
มีทีมงานบะรับอะไรกับพี่ครับผมเด็ดๆเดี๋ยว
โอ้ยบ่ได้รับได้ไม่ได้คือต้องหมด
นายบาง700,000 คนเลย
หันมาเลยจบเลยเอ้ยหลวดทักมา
โอ้เดี๋ยวพอแล้ว
เด้เด้โอ้ยเหลือขา
เฮ็ดให้กินนะกษัตริย์แล้วยัง
บัวเอิ้งตาปุ้ยกับตากระต่ายเนาะครับ เด็ด
บัวบ่เกี่ยวดอกตามปกติเก่า
แล้วแต่สูง
จริงที่ผ่านไฟเขาแบบนี้
นะครับ
ว่าเฮ็ดจังซี่มันก็บ่ได้ไม่
นี่ครบทีมเลยครับขาดแต่บ่าวปุ๋ยครับ
บอกว่าห้วยเก่า
กับมวนๆคือเก่าละเอาไปยังดอกขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ
ยังไง
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมมื้อนี้จุ๊เนื้อครับผม กับทีมงานแซ่บๆครับผม
บ่แซ่บปานใดวะ
ยังกันหมูแดง
ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผม สวัสดีครับ
เนี่ย